สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักของแอดยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LISA yaah Very VIP แอดเสียงแจ๋วมาแล้วค่ะเพื่อนๆ กับการเล่าข่าวสไตล์ feel เพื่อนไม่เลื่อนผ่าน ถ้าชอบ energy ของแอดและราลิซ่าก็กดไลค์กด subscribe และสมัครสมาชิกช่องไว้ได้เลย ขอบคุณสำหรับทุกการ support เลยนะคะ กราบค่ะ มาค่ะ วันนี้เราจะมาอัปเดตตาราง Paris Fashion Week Collection Women's Wear Spring Summer สองพันยี่สิบหก ซึ่งจะจัดขึ้นในช่วงวันจันทร์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงวันอังคารที่ เจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ และ Louis Vuitton แบรนด์ที่น้องลิซ่าของเราเป็น House Ambassador นั้นจะมีโชว์ในวันที่ สามสิบ กันยายนนี้ ตอนเวลาเที่ยงวันตามเวลาของปารีส ซึ่งก็จะตรงกับเวลา ห้าโมงเย็นของประเทศไทย ในวันอังคารที่ สามสิบ กันยายนนั่นเองค่ะ ทุกคนเห็นอะไรไหมเอ่ย ปีนี้หลุยส์วิตตอง เริ่มจัดเป็นวันแรกๆกันเลยทีเดียว ไม่ได้เอาไปไว้เป็นโชว์ในวันสุดท้ายปิดจบ Paris Fashion Week เหมือนครั้งก่อนๆแล้วนะคะ ซึ่งถ้าน้องลิซ่าของพวกเราไปร่วมงานจริง พวกเราก็จะมีเวลาเก็บยอด เอ็ม ไอ วี แบบยาวๆเลยล่ะเพื่อนๆและงานนี้มีคนเดาว่านอกจากที่ลิซ่าอาจจะไปร่วมชมโชว์ของหลุยแล้ว ลิซ่าอาจจะไปร่วมชมโชว์ของมูแกลด้วยนะคะ โดยมูแกลจะโชว์ในวันที่ สอง ตุลาคมเวลาเที่ยงวันตามเวลาของปารีส และก็จะตรงกับเวลา ห้าโมงเย็นของประเทศไทยในวันที่ สอง ตุลาคมนั่นเองค่ะ อ่ะ ยังไงกด subscribe ไว้แล้วแอดจะรีบมาอัปเดตให้เพื่อนทราบกันอีกทีนะคะ
Okay.
ซึ่งล่าสุดก็มีตาราง flight บินของน้องลิซ่าออกมาแล้วด้วยเช่นกัน จากโซลไปปารีสและกลับโซลดังนั้นน้องจะต้องไป Paris Fashion Week ครั้งนี้แน่ๆ รอดูชุดที่น้องจะใส่มาเซอร์ไพรส์พวกเรากันได้เลย ไปกันต่อที่ Victoria's Secret Fashion Show สองพันยี่สิบห้า ที่ปีนี้จะจัดขึ้นในวันที่ สิบห้า ตุลาคมที่จะถึงนี้แล้วนะคะอ่ะก็อย่างที่พวกเรารู้กันว่าในปีที่ผ่านมานั้น น้องลิซ่าได้ทำให้ Victoria's Secret Fashion Show กลับมาเรียกเสียงฮือฮาได้อีกครั้ง เป็นที่โจษจันถึงการปรากฏตัวของน้องลิซ่าเป็นอย่างมากเพราะการแสดงโชว์ของน้องลิซ่าบนเวที Victoria's Secret มันเลิศมันปัง มันแตกแตนมากเวอร์ และกลายเป็นไวรัลไปทั่วโซเชียลจนถึงตอนนี้ผ่านไปหนึ่งปีก็ยังเป็นที่พูดถึงอยู่เลย และคาดว่าจะต้องถูกพูดถึงไปอีก สิบ ล้านปีอย่างแน่นอน ซึ่งล่าสุดทาง Account About Music ได้ออกมาโพสต์ทวิตถามถึงผู้ติดตามว่า Victoria's Secret Fashion Show สองพันยี่สิบห้า ที่กำลังจะมาถึงในอีกหนึ่งเดือนข้างหน้านี้ ลองบอกหน่อยสิว่าศิลปินคนไหนควรต้องมา perform ให้กับงานดี และปรากฏว่าใน quote ตอบกลับมีติ่งของศิลปินเกาหลีจำนวนมากเลยนะคะ ที่ได้เสนอชื่อศิลปินของตัวเอง เมนของตัวเองกันใหญ่ พอลิลลี่เห็นก็ได้แต่แอบขำเพราะตอนที่ลิซ่าไป perform บนเวที วี เอส ที่น้องได้เป็นถึง K-pop คนแรกที่ได้ไปแสดงบนเวที Victoria's Secret แอนตี้กลับบอกว่าแต่งตัวโป๊ไปมั่งละใส่ชุดชั้นในเดินร้องเพลงมั่งละที่ได้ไปเพราะบารมีแฟนมั่งละอ่ะถ้ามันไม่ดีขนาดนั้น คุณมึงจะรีบเสนอชื่อเมนของตัวเองทำไมล่ะคะขำมาก นี่คงอยากให้เมนตัวเองไปบ้างจนตัวสั่นละสิแหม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 ที่ตอนลิซ่าไปก็ว่าคนของฉันอย่างโน้นอย่างนี้ย้อนแย้งมากแม่ ทะเลาะกับตัวเองให้เสร็จก่อนเนาะและก็ต้องยอมรับข้อจำกัดของตัวเองด้วยนะเพราะขนาดน้องลิซ่าศิลปินที่มียอด follow ไอ จี ถึงร้อยล้าน คุณมึงก็ยังบอกว่าใช้เส้นเลย อืมอ่ะเอาไงจะได้ไปไหมน่ะ หรือว่าจะต้องใช้เส้นจริงๆแล้วไหมอย่างนั้นน่ะ อิดดอกกลืนน้ำลายตัวเองหาย ต้องขอบคุณลิซ่าสิที่ปูทางไว้ให้สักขนาดนี้แล้ว ดูแม่นี่ ดูแม่เป็นตัวอย่างค่ะ ลิซ่าเดินนำหน้า หนึ่งร้อยสิบเก้า เสมอจ้ะ อ่ะ ยังไงก็ให้กำลังใจสู้ๆต่อไปนะจ๊ะ และเพื่อนๆล่ะคะคิดเห็นอย่างไรก็มาคอมเมนต์ไว้ได้เลย ขอบคุณสำหรับทุกการกด subscribe และการสมัครสมาชิกช่องกันเข้ามาด้วย I love energy นะพบกับแอดได้เป็นประจำทุกวันจันทร์พุธเสาร์แต่ถ้าลิซ่ามีงานออกแบบกระทันหันอะไรยังไง แอดก็อาจจะโผล่มาให้ได้ยินเสียงกันเพิ่มวันด้วยนะคะ เพื่อความปัง และแอดก็ขอฝากอีกช่องทางหนึ่งด้วยในตอตอกับLISA yaah VVIP ช่องจริงแบบขั้นสุด ก็คือช่องก่อนหน้านี้แอดเข้าไปไม่ได้แล้วนะคะ เลยทำช่องใหม่ขึ้นมาแทนก็ไม่เป็นไรพวกเราเริ่มใหม่ได้เสมอนะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆด้วย เข้าไปกดติดตามกันเยอะๆนะคะ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปในวันนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดด้วยนะคะแม่ๆจะได้ปังปังปังไปด้วยกันกับลิซ่าไงคะแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปหน้ามีความสุขกันมากนะคะรักที่สุดเลยไปเลยบ๊ายบายสวัสดีค่ะบ๊ายบาย
And you cannot save me, 'cause I don't need saving. It's everything I've been chasing, all here for the taking.